สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับก็อยู่ที่อ่ารีสอร์ทนะครับ ที่ อ่าเมื่อคืนเนาะที่เรามาถ่ายที่วัดมาบ มาบมะค่านะครับ อยู่อำเภอเมืองโคราชนะครับ ตอนนี้ ก็ตอนนี้คือกำลังเช็คเอาท์ออกนะครับ เตรียมเก็บกระเป๋าเก็บอะไรแล้วนะทุกคนนะครับ ก็เดินทางไปอ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้นะครับที่ชัยนาทนะครับ วัดธรรมามูลวรวิหารนะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ยังไง เอฟ ซี นะครับ ก็ คอยดูไลฟ์สดนะครับ ก็น่าจะไปถึงก็ น่าน่าจะเย็นนะทุกคนนะนะครับ เพราะว่ามัน มันไกลอยู่นะครับ ทุกคน ก็ค่อยๆไปเนาะทุกคนเนาะค่อยๆไป มัน ไอเนี้ยมันมันมันประมาณสี่ชั่วโมงอะแต่ว่าถ้าผมวิ่งก็ เลทไปหนึ่งชั่วโมงอะนะ นะครับเลทไปหนึ่งชั่วโมงถ้าถ้าวิ่งสี่ชั่วโมงผมก็เลทไปห้าชั่วโมงนะครับ ถ้าเราพักบ่อยมันก็จะช้าลงนะครับ ก็พยายามจะไม่ไม่พักบ่อยนอกจากจะ เอ่อเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำ นะครับ ก็ตอนเที่ยงเนี่ยผมก็หาอะไรกินกินกินก่อนเลยก่อนก่อนที่จะเดินทางยาวๆนะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องไปแวะ กินที่ไหนเนาะนะครับ ก็ผมก็ง่ายๆครับคือข้าวเที่ยงไม่มีอะไรมากมีเซเว่นก็ไปกินข้าวที่ในเซเว่นนั่นแหละซื้อข้าวกินในเซเว่น นะครับ เมื่อเช้าผมก็เพิ่งตื่นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนโอ้โหลงคลิป จนถึง ตีสามตีสามครึ่งนะครับประมาณนี้นะ ก็ง่วงนอนมากแล้วก็ลงคลิปเสร็จก็นอนนะครับ คลิปมันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะหลักร้อยก็มีหลักพันหน่อยๆก็มี <coughs> ก็ไม่เป็นไรครับก็ได้ถ่ายมาแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ยอดยอดวิวคลิปอาจอาจจะยังไม่ค่อยเยอะนะครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เป็นเป็นเป็นยอดที่ผมถ่ายหน้างานอ่ะคนคนจะดูเยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการการแสดงอ่ะนะครับคือผมอ่ะถ่ายคลิปอยู่หน้างานแล้วมันมีหลายช่องที่ทำ YouTube เกี่ยวกับลิเกนะครับ เขาก็จะเอาอ่าดูดคลิปไลฟ์สดเนี่ย ก็ตัดตัดตัดไปลงในช่องของตัวเองแล้วก็ คนก็จะไปดูในช่องนั้นก่อน อ่านี่นะครับมันคือ ยอดมันหายไปตรงไหนก็คือจากตรงนี้ครับคนที่ไม่ได้มา หรือคนที่ อ่าเอาคลิปของคนอื่นมาตัดนั่นแหละอันนั้นอันนั้นจะเร็วกว่าคือผมเนี่ย ผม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 อยู่หน้างานก็จริงอ่ะนะครับแต่ว่า ช่องอื่นเขาเอาไปลงไว้หมดแล้วนะครับนี่แหละก็ทำไมถึงยอดมันถึงได้น้อยนะครับก็เป็นเพราะอย่างนี้นะครับก็ผมก็ต้องดูทิศทางของตัวเองนะ นะครับ ก็ดูทิศทางว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าการแสดงถ้าเกิดเราเราถ่ายแล้วเออบางทีมันได้ยอดน้อยบางทีอาจจะต้องมาเป็น เก็บหน้างานหรือทำคอนเทนต์อะไรที่มันต่างออกไปเพื่อให้ ช่องของผมเนี่ยมันมียอดยอดดูที่มากกว่านะครับผมผมต้องคิดคอนเทนต์ขึ้นมานะทุกคนเนาะนะครับ เมื่อคืนลงไปก็มีอยู่คลิปเดียวนะที่ ที่น่าจะได้คลิปหมื่นนะ <laughs> น่าจะมีคลิปเดียวอ่ะไม่เป็นไรครับนะ ก็นะครับ เมื่อคืนนะครับคนเยอะไหมนะครับคนคนเยอะนะ นะครับ เก้าอี้เยอะนะคือวัดนี้แปลกมากคือแบบ เขา เขาตั้งเก้าอี้แบบว่า เขาเขาไม่ได้เรียงแถวอะ ก็คือเขาเขาตั้งเก้าอี้แบบกระจายแบบรอบวัดเลย <laughs> เป็นเป็นงานแรกที่แบบหูเก้าอี้ทำไมโคตรเยอะเลยนะครับเออ แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเก็บเก้าอี้คนละคนละเท่าไหร่นะครับผม อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะงานกฐินแต่ว่าลิเกก็ ไม่ไม่ได้ดูฟรีใช่ไหมต้อง ต้องเสียค่าเก้าอี้นะครับประมาณนี้นะแต่จริงๆก็ อยากให้แบบว่าเออจัดเก้าอี้เท่า เท่าที่จัดแบบตรงตรงตรงล็อกหน้าหน้าเวทีลิเกก็พอแล้วที่เหลือก็ ให้ชาวบ้านน่ะมาปูเสื่อมายืนดูก็ได้อ่าใช่ไหมครับไม่ไม่ต้องเสียเงิน อ่าไม่ต้องเสียเงินก็ก็ได้ดูก็ได้ดูลิเกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันแล้วแต่บางพื้นที่นะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรแต่ไม่ใช่ปิดวิกปิดวิกก็ดีแล้วนะครับ ปิดวิกก็คือที่สุพรรณอันนั้นคือปิดวิกเลยล้อมเลยล้อมสังกะสีเลยนะครับ ก็ ที่วัดธรรมมูลนะครับวรวิหารเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าที่วัดเนี่ยนะครับ กว้างไหมนะครับ อันนี้ผมดูใน พิกัด จี พี เอส นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าวัดกว้างหรือเปล่านะครับ มันเหมือนทางทางเป็นขึ้นเขาเลยเนาะ ผมผมไม่รู้ว่าวัดวัดนี้อยู่อยู่ที่เขาหรือเปล่านะ อ่ามี มีแม่น้ำอ่ามีแม่น้ำ เหมือนวัดอยู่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 บนภูเขาเลยนะผมดูจาก อันนี้นะครับดูจากอ่าแมปนี่นะครับ อืม โอ้มีมีบันไดขึ้นไปผมว่าเป็นภูเขาแน่ๆเลยนะทุกคน นะครับ ลักษณะเป็นเหมือนภูเขาอะนะ อืม ผมส่องส่องดูนะครับ เหมือนโบสถ์เก่าแก่นะครับ อืม ก็ใช้เวลานะครับทุกคนนะครับก็ตามนี้เนาะนะครับ ยังไงครับ เอฟ ซี ก็ช่วยติ้งอ่าเงินสนับสนุนนะครับค่าน้ำมันค่าที่พักให้แมงกะบี้ด้วยเนาะนะครับผม ก็ยังไง ช่วงไลฟ์สดนะครับผมก็จะขึ้นไลฟ์แล้วก็จะมี หมายเลขบัญชีติ้ง เอาไว้ให้ เอฟ ซี นะครับได้ช่วยช่วยกันนะครับในในคลิปผมผมไม่ได้มีนะ นะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับทุกคนนะ ก็ตอนนี้นะครับยังยังไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยนะครับ อ่า มี เอฟ ซี นะครับเมื่อคืนเจอ เอฟ ซี เอฟ ซี ให้ขนมบ้าบิ่นนะครับ มันมีอยู่สองกล่อง อ่าเขาบอกว่าให้ น้องนุ่นฝากให้น้องนุ่นหนึ่งกล่องแล้วก็ผมหนึ่งกล่อง ก็ผมเพิ่งได้กินเมื่อเช้า อ่าก็ก็ถือว่ามื้อเช้าผมได้กินขนมบ้าบิ่นกันแล้วกันนะครับข้าวไม่ได้กินนะครับแล้วก็เดี๋ยว อ่าผมทำคลิปเสร็จนะครับ ไปไปนั่งโหลดคลิปที่หน้าเคาน์เตอร์เสร็จ ก็จะขี่รถไปกินข้าวที่เซเว่นแล้วก็ ขี่รถยาวๆไป นะครับทุกคน อืมยาวๆไปเนาะ บรรยากาศวันนี้นะครับ ท้องฟ้า โอ้ร้อนร้อนนะครับทุกคนแจ่มใสเลยแหละครับ ไม่ไม่ครึ้มนะแดดเลยแหละครับทุกคน อ่าเดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวเราดูตารางงานนะครับว่า ผมจะ ไปงานอ่าวันไหนได้บ้างนะครับ ถ้า เอฟ ซี ช่วยติ้งสนับสนุน แมงกาบี้นะครับผมก็ยังสามารถไปต่อได้เหมือนกัน นะครับ วันที่สิบนะครับวันวันมะรืนนะ อยู่ที่ ลพบุรี นะครับ วัดสามัคคีประชารามนะครับผม อ่า วัดสามัคคีประชารามนะครับแล้วก็ วันที่สิบเอ็ดนะครับ ที่ วัดโคกกระต่าย อันนี้อยู่ที่สระบุรีนะครับ โหมีงานมีงานติดต่อทุกวันเลยนะทุกคนนะติดต่อกันกันทุกวันเลยนะครับผม อืม วันที่สิบสามแม่ลาดพร้าวเนี่ยคือผมต้อง ผมต้องอ่าเก็บเงินเอาไว้ อ่าเดินทางไปกรุงเทพนะทุกคนนะ ผมน่าจะ ไปขึ้นรถนะครับ ที่อยุธยานะ นะครับผม อ่าเอารถฝากไว้ที่ขนส่งอยุธยานะครับทุกคน อืมนะตามนี้นะทุกคนนะครับ ก็ยังไง เอฟ ซี ก็ช่วยสนับสนุนแมงกะบี้เนาะผมก็จะได้อ่ามีเงินทุนแล้วก็ ทำหน้าที่ไลฟ์สดนะครับถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ รับชมบรรยากาศลิเกกันนะครับ มา ตอนนี้รถรถก็จอดอยู่ข้างนอกนะแต่ว่ามันมันไม่มีร่มนะมันก็ได้แดดแหละทุกคน นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ เนี่ยผมก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วแต่งตัวนะครับเก็บ เสื้อผ้าเก็บกระเป๋า นะครับ เป๋า ชึบ นี่ก็ขากล้องนะครับ เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะทุกคนต้องเช็คนะครับก็ไม่ไม่ไม่ได้มีลืมอะไรนะ นะครับหมวกกันน็อกอะไรเรียบร้อยละ เป๋าเงินของเรากุญแจรถนี่กุญแจห้องก็เอาไปให้เขานะครับ อันนี้คือคืนกุญแจก็ผมก็ได้ร้อยหนึ่งเพราะว่าเขาเอามัดจำหนึ่งร้อยนะครับ มัดจำกุญแจหนึ่งร้อย นี่น้ำก็จะเอาน้ำไปด้วยนะครับทุกคน น้ำมันมีอยู่สองขวด อันนี้ กินไม่หมดก็เทใส่ให้เป็นขวดเดียวนะครับ อ่า คือเรามาเช่าห้องแล้วเราเสียเงินแล้วเนาะแล้วก็ต้องน้ำนี่สำคัญ เก็บกระเป๋า อ่าโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะออกเดินทางนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอกินข้าวทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ไลฟ์สดเดินทางนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ